สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาพ้อกับบีอีกแล้วเนาะจ้ะมื้อนี้บีกะสิพามากินส้มตำเนาะค่ะแล้วก็สิมาขอบคุณพี่ๆน้องๆพี่ป้าน้าอาทุกคนนำเด้อจ้ะบีกะสิขอขอบคุณอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะ ตอนนี้บีกะครบ 1,000 Subscribe แล้วนะจ๊ะบีกะสิมาขอบคุณ พี่ป้าน้าอาที่มา ติดตามหรือว่ามาคอมเมนต์หรือว่าเขามาพูดคุยเนาะจ้ะบีกะสิ มาขอบคุณเนาะจ้ะเพราะว่าถ้าบ่มีพี่ป้าน้าอาหรือว่าน้องๆอีหยังจั่งซี้เนาะจ้ะกะสิบ่ได้มาถึงณจุดนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะ ที่มาให้เป็นกำลังแรงใจตลอดเวลาเนาะจ้ะหรือว่า ทุกคลิปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาให้กำลังใจเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบีกะสิขอบคุณหลายๆอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะหรือว่าถ้าบียังบ่ไปบ้านไผกะขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะบางครั้งกะอาจสิล่าช้าจั่งซี้นะเนาะจ้ะบีก็ไปแน่นอนเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มาให้เป็นกำลังแรงใจเนาะก็สิบ่มี หยังเว้าหลายหรือว่านอกจากว่าขอบคุณแล้วก็คำขอบคุณแล้วก็กำลังแรงใจเนาะจ้ะก็สิส่งเชียร์ ให้ไปถึงฝันถึงฟ้าเรามาณจุดนี้แล้วเราต้องสู้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่าหนึ่งเราก็ผ่านไปแล้วหนึ่งขั้นตอนเนาะจ้ะแต่ว่าชั่วโมงนั้นเหลืออีกใกล้จ้ะพี่น้องจ้ะ เผื่อบียังเหลืออีกหลายเนาะจ้ะยังไม่ถึงง่ายหรอกจ้ะพี่น้องจ้ะอย่าลืมมาให้กำลังใจคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะต่างคนก็ต่างให้กำลังใจกันเนาะเราจะได้ไปถึงฝัน ที่เรา เฮาสิได้ไปถึงฝันเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะที่เราฝันไว้เนาะจ้ะ แล้วก็จะไปพร้อมๆกันด้วยกันทุกคนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กะบ่มี <laughs> หยังเว้าหลายจ้ะพี่น้องจ้ะบีเว้าบ่เป็นนำเนาะกะสิแค่ว่าขอบคุณนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ยังบ่ฉลองหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องกะสิมากินส้มตำคือเก่านี่แหละคือเป็นอาหารมักเนาะจ้ะ ส้มตำอาหารบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะมักแนวนี้เนาะ ก็สิบ่กินหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องจ้ะคือ ข้าวปุ้นส้มตำอิหยังลาบก้อยอิหยังเป็นปกติเนาะจ้ะคือมักอาหารแนวนี้เนาะกินแล้วมันส่วงกินแล้วมัน รู้สึกว่าอิ่มน่ะถ้ากินอาหารแนวอย่างแนวอื่นมันเดี๋ยวมันก็หิวเดี๋ยวมันก็อันนั้นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะจานบักใหญ่เลยผักก็อยู่ในสวนจะมากินนำกันเด้อจ้ะเด้อ เนาะ มากินนำกันจ้ะแล้วก็มีแคบหมูนำ บีซื้อแคบหมูมา2ถุงเนาะจ้ะ มาเด้อจ้ะมาเลยมาเลยบาดนี้ เอิ้นทุกคนเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆอีกรอบหนึ่งเนาะจักสิเว้าแนวใดเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนอกจากว่าขอบคุณแล้วก็ไปส่งกำลังแรงใจให้กันตลอดเวลาเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าบ่มี พี่น้องหรือว่าพี่ป้าน้าอามาให้กำลังใจจั่งซี้ก็สิบ่ได้ยังบ่มาฮอดพี่ดอกจ้ะพี่น้องจ้าก็สิอยู่คือเก่าแหละเนาะจ้ะต่างคนต่างให้กำลังใจกันเฮาก็ไปพร้อมกันได้เร็วๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามามาเว้าหลายยายห่างจ้า มากินนำกันทุกคนเอิ้นทุกคนเด้อจ้ะเด้อ ก็สิตำส้มตำคำตำข้าวปุ้นนี่แหละมาเลี้ยงเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่มีอีหยังฉลองใหญ่ดอกจ้าพี่น้องจ้า กินธรรมดานี่แหละแต่ว่ามาขอบคุณเนาะจ้ะพี่น้องที่พี่น้องมาให้กำลังใจเนาะจ้ะทุกๆคนเด้อจ้ะเด้อ เนาะ แมงวันมาแล้ว เผ็ดแล้ว <coughs> เผ็ดแล้วจ้ะ กินส้มตำมันต้องใส่มือจ้ะ มื้อเช้านี่ฝนตกมาแห้งแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะคิดว่าเพิ่นสิบ่หยุด หยุดเลยเดี๋ยวนี้ เอาฝนเดี๋ยวนี้ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศจะมากินข้างล่างเนาะ เห็นบ่เนาะจ้ะเนาะ ตั้งกล้องก็สิ บ่คือท้องบนบ้านเนาะจ้ะมันยังบ่ได้มุม <laughs> โอ้ บักนาว เจ้าสิกินอันใดเต็มเลยบาดนี้จ้ะ มักแนวนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะกินย่ำใดกระซวงย่ำนั่นแนวนี้ไหม เพื่อนบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านแอบเบิ่งจอบเบิ่งบ่ ผักซีลาว มาจากสวนข้างหลังนี่จ้ะ ช่วงหน้าร้อนนี่บ่ต้องซื้อผักหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักปลูกเอา มากินน้ำกันจ้ะ แคบหมู แข็งกัก <coughs> กินอยู่แต่ในเฮือนหลายก็เปลี่ยนบรรยากาศแน่นอนจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่อยากกินข้างนอกเพราะหยัง <coughs> แมงวันหลาย ได้ยินอัน ว่างลงเท่านั้นแหละมาเลยค่ะวืงวืงวืงมาเลย แต่กูแม่เพิ่งเด้อจ้ะแมงวันอยู่นี่ บ่ธรรมดาเด้อจ้ะ ฟิน ฟินมาก <coughs> เผ็ด อยู่เมืองไทยกินเผ็ดเด้จ้ะ แต่ย้ายมาอยู่นี่แล้ว เผ็ดห่างหาย กินเผ็ดแล้วก็หน่อยเดียวกับเผ็ด เนี่ย เผ็ด <coughs> เผ็ดแต่กระสับ เผ็ดแล้วจ้ะ บ่เผ็ดกับบ่แซ่บคือว่าแหละตำบักหุ่งเนาะ โหระพา ผักชีลาว ต้นหอม ปลูกข้างหลัง เนี่ย แปลงมัน ปลูกลองเบิ่งปีแรกจ้ะพี่น้องค่ะก็ได้กินได้ล่ะ เนาะ ปีหน้าสิเอาคักๆอยู่ ขึ้นฮอดข้าวปุ้น <coughs> ขึ้นฮอดข้าวปุ้นปลาแดกน้ำปลาแดกอยู่บ้านอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> ซาวน้ำปลาแดกข้าวปุ้นสดๆบีบสดๆซาวน้ำปลาแดกโอ้ พอเลยอยากไปกิน มากคัก แซ่บ บ่ไหว สูตรจังน้อยจังน้อยจ้ะพี่น้องจ้า เริ่มเผ็ดเข้าเผ็ดเข้าแล้ว ว่าสิทอดปีกไก่มานำโอ้ยคร้านทอด โดน หิว เอาแคบหมูมากิน <laughs> เผ็ดปลาล่ำปลาเหลือ ถุงนึง แก้เผ็ด เผ็ดแห้งโพด โอ้ ตก สุดๆ <coughs> แข็ง แข็งอีหลีจ้ะ น้ำก่อน แมงวันเพิ่นมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะตัวบักใหญ่ <coughs> จักหน่อยก็สิเล็มให้มันเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่าตอนนี้สิลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณหลายๆอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะที่มาเชียร์ ที่มาดันมาฮอดณจุดนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะขอบคุณหลายๆอีกทีหนึ่งกับ บ่มี หยังให้หลายนอกจากกำลังแรงใจที่จะส่งไปให้ทุกคนแล้วก็คำว่า ขอบคุณเนาะจ้ะพี่น้องจ้า คลิปวิดีโอนี้บีก็สิได้ลาไปก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็สิเล่มในจักหน่อยจักหน่อยจังขึ้นไปทั้งเทิงเนาะจ้ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายเจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มอบให้เด้อจ้ะบ๊ายบายไปแล้วจ้า